สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับการไหว้แม่ตะเคียนละครับ หรือการไหว้ศาลแม่ตะเคียน อยากโชคดีขอโชคขอเงินขอหวย ด้วยการไหว้แม่ตะเคียน หรือไหว้ศาลแม่ตะเคียนต้องทำอย่างไรมารอติดตามรับชมกันครับ แม่ตะเคียนตามความเชื่อโบราณ เชื่อกันว่าแม่ตะเคียนเป็นผู้หญิง เป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นไม้ต้นตะเคียน เรียกว่ารุกขเทวดา วันนี้ทางคลิปเรานะครับ จะมีทริคดีๆแล้วครับ เกี่ยวกับวิธีการไหว้ศาลแม่ตะเคียน ขอโชคขอเงินขอหวยมาฝากสายมูเตรู ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปนี้นั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่ความเชื่อกับนางตะเคียน บริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่ จะสะอาดสะอ้านนะครับ เหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอ ก็คงเหมือนกับคนอยู่บ้านนั่นแหละครับ ต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนมักมีรูปร่างหน้าตาสะสวยเลยครับ หมดจดงดงามจริงๆ ผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุง บางทีก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านทั่วๆไปแหละครับ แต่ว่าผีนางตะเคียนนั้นมักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่ และจะดุร้ายเอามากๆครับ ผู้คนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้มักเชื่อว่าต้นตะเคียนมักมีผีนางตะเคียนสิงอยู่ละครับ การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือ ซึ่งเรือสมัยก่อนเราจะขุดต้นไม้ทั้งต้นเอามาทำเป็นเรือหนึ่งลำแล้วล่ะครับ หรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างเป็นบ้านจำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวง ขออนุญาตนางตะเคียนก่อนนะครับ ทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะ หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่น ถ้าเป็นเรือนางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือนะครับ หรือถ้าเป็นบ้านนางตะเคียนก็จะเป็นเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนนั่นเองครับ วิธีบูชาแม่ตะเคียนนะครับ หากเป็นการบูชาแม่ตะเคียนที่บูชาในบ้าน ก็สามารถทำได้โดยให้จุดธูปไหว้และก็ถวายเครื่องบูชา สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือน้ำเปล่า น้ำแดง ขนมหวาน และพวงมาลัยนะครับ แต่หากเป็นการไหว้เพื่อขอหวยก็ต้องทำเช่นกันละครับ ต้องมีเครื่องไหว้ขนมหวาน ดอกไม้ธูปเทียนละครับ ต้องจุดให้ถูกครบตามจำนวนธูปเช่น จุดธูป9ดอกท่องคาถา แม่ตะเคียนเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่สังฆตัง โลกังกะวิทู แม่ตะเคียนช่วยลูกด้วย ท่องทั้งหมด 3 จบนะครับ แล้วก็ขอพรแม่ตะเคียนในสิ่งที่เราปรารถนา หากเป็นผลสำเร็จก็อย่าลืมนะครับ ต้องนำของมาถวายแก้บนแม่ตะเคียนด้วย